สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลที่เกิดวันอังคารกันนะคะ สถานการณ์ของบุคคลที่เกิดวันอังคารนะ ได้ไพ่ห้าไม้เท้าเป็นธาตุไฟนะคะ บ่งบอกว่าในเดือนนี้นะ เป็นเรื่องราวของการแข่งขัน นะ การแข่งขันที่คุณเจอ การแข่งขันที่คุณเผชิญ เป็นการแข่งขันเพื่อฝึกทักษะ เสริมศักยภาพตัวเอง การพัฒนาตัวเอง ภาพนะคะ จากหน้าไพ่ ภาพที่คุณมองไปยัง ข้างหน้า เบื้องหน้า บ่งบอกว่าคุณนั้นพร้อมที่จะสู้ กับทุกๆอย่างที่เข้ามา กับทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา คุณวางตัวเองเหมือนกำลังอยู่ในเกมนะคะ เกมเกมหนึ่งที่มีคนเอ่ย เหตุการณ์เอ่ย ปัจจัยต่างๆเอ่ย เข้ามาท้าทายทดสอบคุณนะ ทำให้คุณนั้นต้องคอยจัดการเรื่องราวต่างๆ ต้องมีทั้งการแก้ปัญหา การระดมความคิด การแบ่งปันความคิดนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคุณจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แม้ว่าสถานการณ์มันอาจจะดูยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงวุ่นวุ่นวายวายสับสนก็ตาม นะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจทางการงานจะมีอิทธิพลกับคุณมากๆนะคะ ในเดือนนี้นะ เขาสามารถสร้างเงื่อนไขหรือมอบหมายภารกิจกิจการงานบางอย่างให้กับคุณ ซึ่งเป็นไปตามการ วิเคราะห์ของเขาว่าคุณนั้นควร ได้รับหน้าที่อะไรและหรือควรทำอะไรในงานที่เขา วางไว้ที่ได้มีการมอบหมายไว้ที่เขาตั้งเป้าไว้นะคะ ซึ่งมันอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อ เชื่อในศักยภาพของคุณตามตรรกะของพวกเขานะคะ ในเดือนนี้คุณมีโอกาสได้รับมอบหมายงาน หรือมีการได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่เป็นไปได้แล้วแต่แล้วแต่ฐานดวงแต่ละคนนะคะ ซึ่งภาพรวมของเรื่องงานในเดือนนี้นะสำหรับบุคคลที่เกิดวันอังคารไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีเรื่องราวน่ายินดีและด้วยหน้าที่ทางการงานที่คุณได้รับมอบหมายมา คุณอาจจะต้องมีการไปทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งมันเป็นการดีกับคุณเองนะคะ ส่วนใครที่มองหางานใหม่ มีโอกาสได้งานนะ แต่ ต้องอาศัยคนกลางตัวแทน นะคะ หรือพรรคพวกพวกพ้องคอยช่วย นะคะ แนะนำชี้แนะในเรื่องงานนะ ฝากฝังแบบนี้เป็นต้นนะ ส่วนใครที่ทำการค้าการขายนะคะ หรือมีกิจการนะ ในเดือนนี้นะ มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ นะคะ ซึ่งหมายรวมถึงการพิจารณาเรื่องของการให้เครดิตด้วยนะ แล้วก็มีแนวโน้มนะคะที่คุณจะมีการรับ ลูกน้องใหม่พนักงานใหม่และรวมถึงการพิจารณาเรื่องของผลตอบแทนหน้าที่ทางการงานแต่ละคนแต่ละฝ่ายควรไปทำหน้าที่ฝ่ายไหนอย่างไรบ้างนะส่วนในเรื่องการเงินได้มาจากการงานนะคะได้มาจากความรู้ความสามารถที่คุณนั้นได้ทุ่มเทพยายามสะสม มา การเงินในเดือนนี้จะมีสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง คุณมองว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่มีคุณค่ามีความหมายกับคุณคุณจะใช้ก็ต่อเมื่อเหตุจำเป็นการจะจับจ่ายครั้งใดใดๆก็ตามนะคะจะต้องเป็นสิ่งที่คุณเชื่อว่าจ่ายมันหรือซื้อมันด้วยความคุ้มค่า มันต้องซื้อหรือจ่ายด้วยความคุ้มที่สุดคุณถึงจะยอมจ่ายนะสองเป็นการปกป้องเงินที่คุณได้มีการสะสมได้มาเนี่ยค่ะจะไม่ยอมให้ใครหยิบยืมง่ายๆ เป็นอย่างนี้นะคะในเรื่องการเงินนะส่วนเรื่องสุขภาพนะคะให้ระวังเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อการอักเสบที่เกิดจากกิจกรรมกิจการงานที่ทำหรือการทำอะไรที่หักโหมเกินไปบางคนเป็นเรื่องของการออกกำลังกายบางคนซุ่มซ่ามนะ นะคะ ส่วนสุขภาพบางบางคน มีภาวะเรื่องของนอน ไม่เต็มที่รู้สึกว่านอนไม่พอเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะอันนี้ต้องดูแลตัวเองด้วยนะบางคนมีเกณฑ์ผ่าตัด นะคะหรือมีเกณฑ์พบหมอนะมีเกณฑ์พบหมอด้วยนะส่วนใครที่มีโรคประจำตัวให้ระวังเรื่องโรคเก่ากำเริบนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ขึ้นอยู่กับฐานดวงแต่ละคนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดยังคงโสดต่อแต่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยนะคะกับสัมพันธภาพเก่าๆคนคุ้นเคยเก่าๆหรือบางคนได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่เป็นม่ายหรือเคย ผ่านการใช้ชีวิตคู่หรือมีแฟนมาก่อน นะคะเป็นไปได้นะส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะความรักในเดือนนี้ระวังจะมีปัญหากัน นะคะมันเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆกลับเข้ามาทำให้ กระทบความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งคู่บางคู่อาจถึงขั้นเลิกลากันเลยก็ได้นะแต่บางคู่ให้ระวังคนรักจะเจ็บป่วยได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฐานดวงเช่นกันนะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วนะสำหรับการทำนายดวงรายเดือนนะคะประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลที่เกิดวันอังคารนะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะประสบพบแต่ความสุข นะคะสมหวังในทุกสิ่งอย่างและรวมถึงปัญหาใดๆอุปสรรคใดๆที่คุณเผชิญอยู่ขอให้คุณสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ จบไปแล้วนะสำหรับการทำนายดวงนะคะของบุคคลที่เกิดวันอังคารไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ